สำหรับในวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยจะได้เห็นความอลังการของบ้านมิยาบินะครับกันแบบเต็มที่เลยนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เรามีการแบบว่าใช้กังหันลมมาปั่นไฟฟ้าเข้าสู่บ้านเรานั่นเองครับนี่แล้วก็มีพื้นนอกบ้านที่เราบอกแล้วว่าสวยงามตะการตานะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมอาจจะเอาแบบต้นไม้มาลงนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผมตกแต่งในบ้านเรียบร้อยติดประตูนะแต่ว่าไม่สามารถกั้นห้องได้ว่ะทุกคน นี่เลยเห็นเปล่าพื้นที่โซน living area นะครับเรียกได้ว่าสวยงามตะการตาครับผมดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยเก๋แล้วก็มีจุดนั่งพักชมวิวได้นะตรงนี้ก็มีตู้โชว์ด้วย ตู้โชว์ตัวนี้ก็จะโชว์ในส่วนของอ่าเกม Ark นะตัวนี้เป็นโล่ที่ถ้าเกิดว่าเราได้ trophy ครบทั้งหมดเนี่ย achievement เนี่ยมันจะให้ตัวนี้มานะครับอ่าแล้วก็มีเตาผิงนะสำหรับกันหนาว ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะครับผมเตาย่าง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตู้หมักนะครับ ทีนี้ไปดูชั้นสองกัน เดี๋ยวพาชมเลยแล้วกัน ชั้นสองตอนนี้ติดตั้งประตูแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งบางห้องนะครับ ห้องด้านนี้ก็จะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยง แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนห้องนอน ซึ่งเปิดกว้างครับ ใครจะมาก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่สามารถกั้นได้ เออ มันกั้นห้องตรงนี้ไม่ได้ ผมพยายามจะกั้นแล้วแต่มันไม่ได้นะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ ผมเปิดไฟปิดไฟได้ อ่า เนี่ยก็จะมีไฟ จริงๆในนี้มันน่าจะโชว์ของได้นะ ถ้าเราใส่ของเข้าไปมันจะโชว์ว่าวะ แหมเสียดายนะในช่องสามช่องตรงเนี้ยโคตรเท่ ไฟนี่รู้สึกว่าจะเป็นแบบกดเปิดกดปิดไม่มี auto ด้วยว่ะอ่ะแล้วก็มี chandelier ห้อยอย่างนี้นะ สวยงาม เรียกได้ว่า modern กันแบบสุดๆเลยทีเดียวครับ ไปเลย วันนี้ก็จะออกไปจับสัตว์เดี๋ยวก่อนไปจับสัตว์ขอทำที่ขี่ให้กับพวกสไปโนแล้วก็โมเรลาท็อปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้ดูที่ขาดอะไรน่าจะขาด silica pearl นะสไปโน เติมเลยแล้วกัน เราเรียนรู้ engram มายังสไปโนเนี่ย เดี๋ยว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  engram สไปโนไม่มี อ้าวกูกูใส่ผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ผิดแล้ว ตัวนี้จะเป็นอ่าที่ craft mod <laughs> ต้องเป็นอันนี้เลยอ่าโอเคเดี๋ยวไปเราขาด engram นะครับ ตอนนี้เอ่อสไปโนนี่มีของ mod ของอะไรเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปหมดเลย หูมีสไปเบเกอร์ในตัวนี้โคตรเท่นะครับผม เมื่อกี้ผมเติม silica pearl แล้วขาดไฟเบอร์ อ่ะที่ขี่สไปโนสองแล้วก็จะมีของโมเรลาท็อปด้วยที่เรายังไม่ได้ใส่ที่ขี่ อ่ะโมเรลกูพิมพ์ถูกว่าวะนะอ๋อต้องพิมพ์ตัว E โมเรลาท็อปมีสองแบบ มีของธรรมดากับของพักนาเซีย ถ้าเป็นของพักนาเซียนี่รู้สึกว่าจะต้องใช้โต๊ะของพักนาเซียด้วย ไปโนได้แล้วหนึ่งอันนะครับ ถ้าเป็นของธรรมดาน่าจะ craft ที่ตัวได้เลยนะ อ่ะ craft มา แต่เป็นของแทเนียจะใช้ของปกติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน จะได้จัดเรียงได้สวยครับ ถ้าเราไม่ใส่ที่ขี่มันเราจะเรียงมันไม่ได้เลย ติดตั้งที่ขี่ก่อน ต้องเอาไอ้โมเรลาท็อปนี่ออกก่อนละมั้ง จัดไป เรียบร้อยของแทเนียก็สามารถติดตั้งที่ขี่ได้ เติมน้ำหนักไว้น้ำหนักขึ้นดีมากเลย speed เลือดอาจจะน้อยไปนิดนึงไม่เป็นไร เราไม่ได้เน้นอะไรมาก ตัวนี้เป็นแบบสวยๆ เอามาโชว์นะครับ เร็วๆเร็วเดินเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตูดติดตูดไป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  เอามาจอดให้เข้าที่เข้าทาง จอดรวมกับ monster ไปเลยแล้วกัน อ่าแล้วก็สไปโนเออลืมคาโน่อีกว่ะ เออสไปโนอยู่ด้านไหนดีสไปโนเฝ้าหน้าบ้านด้านนี้แล้วกัน อ่ะจอดหน้าบ้านเลยนะครับตรงนี้รูบี้ ตัวนี้แบบชุดบุกเบิกเลยกับตัวเรสอ่า เดี๋ยวใส่ที่ขี่ตัวนี้ เสียดายเมื่อกี้ลืมของคาโน่มา อ่ะตัวนี้ไปด้านนู้นเดี๋ยวน้ำหนักไม่ได้ตัวนี้แสดงว่าเป็นตัวเลเวลน้อย เฮ้ยทำไมโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะต้องใส่ เอ็ก พี แล้วแหละเดินไม่ออกครับ เดี๋ยวนะมันไม่มี เอ็ก พี เลยเหรอ ใช่เหรอวะ ขวด เอ็ก พี ผมหายดิทุกคน งานนี้ซวยเลยต้องทิ้งของทิ้งของพอได้ไหมเอาไว้เดินสักเก้าสองเก้าก็ได้ ไม่ได้ว่ะ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้อ่ะงั้นไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเราก็เดินทางกันเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งนู้นเพื่อสำรวจดูว่าในตอนเนี้ยมันมีไดโนเสาร์อะไรมาเกิดบ้างนะครับไปเดินทางเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีหลุมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีซากปรักหักพังอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวลองลงมาดูหน่อยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีราทารอสเอ้าราทารอสมาติดหลุม เฮ้ยถ้าไม่ลงมาคือไม่เห็นเลยนะอุ้ยค่าสลบตั้งสองล้านไอ้บ้าเป็น Greater Ratharos ว้าวจับยากด้วยเนี่ย ใช้ของเยอะครับเหมือนข้างในนี้จะมีตัวโหดนี่หู เลเวลเจ็ดแปดร้อยนั้นเลย Enforcer ก็มี เดี๋ยวนะ Enforcer นี่ engram มันน่าจะ drop อยู่ Tame เค โอ ได้มันบอกแต่ไม่มีค่าสลบมันน่าจะ bug จริงๆแล้วเราต้องเอาไป craft เอง เสียดายผมจับไอ้นี่ไม่ได้นะราทารอสผมต้องมีของดีก่อน งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาจับเราต้องไปฟาร์ม ต้องฟาร์มลูกดอกครับ อ่าเอาตัวนี้ลงจอดไว้หน้าบ้านแล้วกันมีทีมหน้าบ้านสักชุดหนึ่ง อ่ะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราดูก่อนที่ว่าลูกดอกมันมีอะไรบ้างนะครับมันจะมีลูกดอกบอดกับของพักนาเซีย อันนี้ของพักนาเซียสีเขียว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีฟ้าสีฟ้าใช้นาโคเบอรี่สองร้อยห้าสิบจริงๆเราฟาร์มเองก็ได้มีดีกว่านี้ไหม สีฟ้ารู้สึกว่าลูกละ ห้าพัน อ๋อแต่มันไม่ยากนี่หว่า เดี๋ยวเราต้องเอาตัวแบบฟาร์มเบอร์รี่ได้สักตัวหนึ่ง ไอตัวนี้มันฟาร์มเบอร์รี่ได้ไหม ลืมๆแล้วนี่ไงมีเบอร์รี่อยู่แสดงว่าฟาร์มเบอร์รี่ได้ดิอ่างั้นเดี๋ยวไปเลยผ่านไปเลยครับให้เก็บเนี่ยตรงเนี้ยพุ่มเยอะอยู่เหมือนกัน อ่าเตรียมตัวเดินเลย กดไลฟาร์มแล้ววะคลิกขวาเปล่าอ่าคลิกขวาได้โอ้โหพุ่มละยี่สิบห้าเหรอ จะน้อยเกินไปดิถ้าพุ่มยี่สิบห้าเดี๋ยวเราไม่ต้องเก็บเยอะๆเลยอ่ะถ้าเป็นโมเรลาท็อปจะดีกว่าเปล่าวะ อ่ะไม่เป็นไรจอดไว้นี่ก่อนได้มาสี่ร้อยกว่าเดี๋ยวลองเอาโมเรลาท็อปไปฟาร์มดูเพราะมันเป็นของแทเนียด้วย แล้วก็เดี๋ยวเติม speed ไปด้วย speed costume เลยแล้วกันอ่า อ่าผิวเลยทีนี้เดี๋ยวลองดูดิ ได้เท่าไหร่ เฮ้ยได้เยอะกว่า ตัวเมื่อกี้ได้น้อยตัวนี้โอ้โหสุดยอด นี่สุดยอดกว่าครับไอตัวเมื่อกี้มันตกพุ่มละยี่สิบกว่า ลองกระทืบที่ได้มากกว่าเดิมป่ะเท่าเดิมอ่ะงั้นคลิกซ้ายเอาดีกว่า ใช้ตัวนี้แหละฟาร์มพอดีเลย นี่แหละไล่เก็บแถบนี้ให้หมดเลย วันนี้ฟาร์มแล้วก็ผลิต ผมว่าเป็นลูกดอก mod ที่เป็นสีเหลืองสีอะไรนั้นน่าจะดีกว่านะอ่าไปเก็บตัวนี้ส่วนไอ้ เนื้อเน่าไม่น่ามีปัญหารู้สึกว่ามีเยอะมากนะเหลือๆเพราะว่าเราไปฆ่าไอ้ลงอีแรงกันแบบตึมๆ เดี๋ยวดูว่าชุดหย่อมแถวๆนี้แล้ว เราจะได้เท่าไหร่ เออแต่จริงๆถ้าเราไปจับเอ่อโมเรลาท็อปของภาคนาเซียมาน่าจะดีกว่านี้อาจจะฟาร์มได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ มีสามเขาด้วยเว้ย สามเขาตัวนี้สามเขาอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน เหมือนจะเป็นเทเนียเหรออุ้ยเลเวลอ๋อเลเวลมันกระโดดตามภาคนาเซียไปด้วยว่ะ กลายเป็นเลเวลสามร้อยว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ราทารอสมันเลเวลเยอะจริง ปกติมันแค่ร้อยกว่าไง ส่วนในตัวนี้ไม่เอาจับยากตอนนั้นต้องไปครับไอ้นี่ครับน้ำเก๊กฮวย <laughs> ผมต้องพูดว่าน้ำเก๊กฮวยนะไม่งั้นคลิปกูแบบไม่สามารถสร้างรายได้ได้ไอคลิปที่จับช้างอะเออ ถ้าเกิดว่ามีคำว่าแอลกอฮอล์ปุ๊บแม่งไม่มีการสร้างรายได้ทันทีที่อยู่ก็รายได้น้อยอยู่แล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยต้องช่วย มีตัวตามมีตัวตามเอา เอามาโอ้โหตายยากเว้ยเฮ้ย raptor แม่งโคตรอึด อึดอะมึงอะอึดอะมึงอะ อุ้ยเก๋าจัดเก๋าจัดนี่แน่นี่แน่เรียบร้อย damage ก็ไม่ใช่น้อยๆดีกว่าทำไมแบบอึดจังวะ อุ้ยตัวนี้ไปนี่เลยแปดร้อยสิบสองโอ้โห เลเวลโหดจริงอ่ะงั้นขอลองลูกดอกเลยว่า ยังลูกละ ห้าพัน อยู่ไหมนะของพักนาเซียอ่ะลองเลยแล้วกันเป็นไงเป็นกันวะ reload ก่อนให้เรียบร้อย ดีดเข้าไปก่อนขึ้นไหม ได้ สามพันแปดร้อย ได้น้อยจังวะขอจับเลยมันเป็นแบบตัวเลเวลเยอะนะครับผม ช่วยได้เยอะอยู่ยิงไป โดนเป้าลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายไม่โดนวิ่งไวมากเลยพอเลเวลเยอะ เดี๋ยวมันโดน raptor ละมันกำลังวนกลับมา ผมคิดว่ามันคงจะติดซอกหินนี้ โอ้โหเฮ้ย โอ้ยโอ้โอ้ เรียบร้อย โคตรแรงโอ้โห โคตรโหดเลยว่ะ raptor เดี๋ยวเดี๋ยวไปเกิดนี่เลย modern base เกิดในบ้านดีกว่า <laughs> ไม่อยากเกิดนอกบ้าน นี่แหละเดี๋ยวว่ากันใหม่เอาล่ะเดี๋ยวมึงเจอกับสไปโนกู raptor ไหวป่ะวะเนี่ยสไปโน official นะครับผมจะไปเจอกับพักนาเซีย raptor เดี๋ยวลองลองตุนก่อนตุนไม่น่าจะแรงมากเออ อาได้อยู่ได้อยู่ เวลขึ้นยากมาก นี่ซากเราอยู่นี่ ส่วน raptor น่าจะอยู่หลังหินเออเก็บซากมา เก็บซากไม่ได้วะ ทำไมเก็บซากผมมาไม่ได้ไม่รู้ว่ะ raptor นายโดนกรงเล็บข้าวแล้วเปล่า เออหายแล้วว่ะ เดี๋ยวตัวกรงเล็บเนี่ยโหดเอาว่ะเป็นไงเป็นการบวยบวกมา ดวลเล็บกันดวลเล็บกันอ๋อตัวนี้โชคดีตัวกาก ไม่ได้โหดทุกตัว เรียบร้อยแล้วทีนี้เก็บซากตัวเอง เอาของคืนให้หมดโอ้โหยังถือไอ้นี่อยู่เลยคอสโบ จัดมาให้เรียบร้อย ไปกลับบ้าน เลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวดูดิว่าไอตัวโมเดลาท็อปนี้เบอร์รี่ดำเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ที่เราฟาร์มฟาร์มกันมานะ จะได้เอาผลิตเป็น narcotic ได้มาแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจะได้เท่าไหร่ว่าแต่ของเก่ามันก็มีเหลืออยู่พอสมควร อ่ะเดี๋ยวเอาเพิ่มเอาเพิ่มไม่พออย่างเงี้ย พุ่มนี้น่าจะง่ายอยู่ อ่าขวิดไว้หมดขวิดไว้หมด น่าจะจับยากราทารอส มันมีตัวที่ทำค่าสลบได้หรือเปล่าวะถ้าเอาตัวทำค่าสลบได้มันจะประหยัดมากกว่าคงต้องไปหาม้าหมดแล้วก็เตะมัน แล้วก็ล่อมันขึ้นมาด้วยเออไปหาม้าหมดดีกว่า ม้าหมดที่แบบเลเวลโหดๆอะ เอาละเดี๋ยวเปลี่ยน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 แผน แต่ว่าก็ยังไงก็ต้องไปผลิต narcotic ทิ้งไว้อยู่ดีเพราะว่ากันมันหนีช่วงจังหวะหนีจะได้ยิงไอ้นี่ตามไปได้นะยิงในส่วนของลูกดอกอ่ะเดี๋ยวผมขอเตรียม narcotic ก่อน น่าจะได้เยอะอยู่แหละ ขึ้นมาใส่ครกเดียวนะใช้ครกนี้ครกเดียวอ่ะใส่เบอร์รี่ก่อน narco berry มีพันกว่า spoiled meat spoiled meat มีของเก่าอยู่เยอะพอสมควร อ่ะเดี๋ยวครับให้หมดเลยแล้วกันได้เท่าไหร่วะเนี่ย ใส่ไปนี่เลย หนึ่งพัน โอ้ได้แค่นี้ได้แค่ร้อยเก้าสิบเก้า โอเคไม่เป็นไร ระหว่างนี้เราไปจับม้ากันนะครับ เออแต่ม้าอาจจะหายากนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่เขตไหนบ้างม้า จริงๆไอ้กบก็เลียค่าระบบขึ้นอยู่เหมือนกันแต่มันจะขึ้นน้อย สงสัยแดนนี้น่าจะไม่มีอาจจะต้องไปแดนหญ้าแดนหญ้าก็ต้องว้าไปโซนเขียว เอาละครับมาถึงที่โซนเขียวครับเพื่อมาหาม้า เจอแต่นี่ว่ะชาริโคเทเลียม ไม่เจอม้าเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาม้าเดี๋ยวลงไปดูด้านล่าง ด้านล่างอาจจะมีตรงนี้มันห่างจากบ้านเราเยอะไหม ห่างกันนิดหน่อย อ๋อนี่แหละนี่แหละด้านนี้แหละที่มันมีม้า อุ้ยเต่าเต่าเต่ายักษ์เกิด เกิดต่อหน้าต่อตา มีหลามด้วยโอ้โหไอ้หลามนี่น่าจะเป็นหลามหมดแล้วมั้งเนี่ย เท่ๆสวยๆอย่างงี้ ผ่านไปผ่านไป เฮ้ยมีนี่ด้วยหอยทาก ม้าผมยังไม่เห็นว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันมืดโอ้ไม่เป็นไรผมต้องจอดพักก่อนจนกว่าอากาศจะดีนะครับถึงจะหาม้าต่อได้โอเคตอนนี้อากาศสดใสแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูรอบๆนี้ก่อน จะได้เจอม้าไหมสักตัวหนึ่งขอเป็นม้าพักนาเซียอุ้ยแต่ว่าขี้บอนโต้นี่ใหญ่มากเฮ้ยปกติมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นี่หว่า แล้วตัวเราฆ่าบอนโต้ได้ไหมลองดิลองดิเฮ้ยมีท่ากระทืบด้วย ท่ากระทืบนี่น่าจะเป็นเฉพาะตัวบอทอย่างเดียวนะมาเผาไฟเผาไฟโอ้มันตายยากมากครับทุกคน มาจัดพลังไปกระหน่ำพลังใส่มาทั้งหมด ไม่ตายง่ายว่ะตัวนี้โอ้ โหตายด้วยท่านี้ว่ะท่าเป่า พลังไฟเป็นลูกไฟบอลครับ คือเป็นงั้นนี่เอาไปอยู่แน่นอนได้เวลเลยได้เวลเลย มามาสามเขานี่ก็อึดเว้ย โอ้โห มาจัดสะบัดหางเดี๋ยวเดี๋ยวท่าไฟเมื่อกี้กดอะไรแล้ววะกด C เปล่าวะลองดิ C ไหม ไม่ใช่ว่ะแต่ C นี่ก็แรงอยู่เหมือนกันมันมีท่าเยอะอาจจะลืมลืมท่าหน่อย จัดเวียงหางจัดเวียงหางมาหูท่าเยอะมาก เอาไปเอาไปเอาไป กด Q ได้ไหมกด Q เดี๋ยวไม่ติด ถ้าเมื่อกี้หาไม่เจอจริงๆ กดยังไงแล้วเอ่ย มันพ่นไฟแบบเท่อลังการมากถ้าไม่ติดท่าเมื่อกี้คือแบบ <laughs> ไม่สามารถฆ่าได้เลยเอาเหวียงหางเอาเหวียงหางไม่เป็นไรเอาเรื่อยๆผสมท่ากันไปมั่วๆแล้วกัน หรือมัน cooldown นานก็ไม่รู้นะที่มันไม่ออกนะ อย่าเข้าข้างหลังเว้ยอย่าเข้าข้างหลังเว้ยไอหมูจะเข้าเว้ยหมูเข้าข้างหลังเว้ยเอ้ยตบด้วยหาง โอ้หมูเอาว่ะหมูเอา นี่ทั้งหน้าทั้งหลังได้หมดเลยครับ พ่นไฟหน่อยพ่นไฟหน่อยเออนั่นแหละไม่ตายว่ะมันค่อนข้างที่จะอึดมาก จัดท่าไม่ตายนี่เจอแล้ว control อือหือทีเดียว โอ้ control นี่เองเรียบร้อยแต่ cooldown นานไง มันก็เลยไม่ได้ออกท่ามาเมื่อกี้ แมงดงแมงดานี่ฟาร์มให้หมดเลยนี่ได้ของดีครับผม ไปกันเฮ้ยเหมือนผมเห็นม้า ม้าสีดำครับเฮ้ยม้าตัวนี้เผลอๆเป็นไอ้นี่เนี่ยเปกัสซัสนะเนี่ย เพราะว่าของพระนาเซียจะมีเปกัสซัสอยู่ โอเคใช่จริงด้วยค่าระบบ สามหมื่นเก้า มันต้องมีตัวแท้งอ่ะถึงจะเอาอยู่เดี๋ยวนะ เออเซ็งเลยว่ะผมใช้วุธบนตัวไม่ได้ว่ะผมต้องไปจับโอ้โหดิ <laughs> ไอเต่าเจอฉลามแดก ฉลามตาแดงกล่ำเลยฉลามพวกนี้มันโหดอยู่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจับมันไม่ได้ผมต้องหาอะไรสักตัวหนึ่งที่จะปกป้องผมได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมต้องใช้อาวุธเอ้ยหรือว่าเราทำเฮ้ยที่ ที่กำบังก็รู้สึกว่าจะไม่ได้เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะปล่อยไอ้นี่ได้ด้วยอุกกาบาตถ้าเราไปตีมัน นะผมไม่แน่ใจ ไอ้พวกนี้มามามาอุ้ยเจอไฟมึงเอาอยู่ เรียบร้อยระดับโพลิเจียสจริงๆตัวนี้ขี่ได้ น่าจะต้องเป็นมอสช็อปแล้วมั้งที่เราจะต้องจับ เพราะว่ามอสช็อปที่ใช้วุธบนตัวได้อ่ะลงก่อน พาราซอก็น่าจะได้เหมือนกันจับด้วยอะไรตัวนี้เดี๋ยวดูกันนะ Taming food ใช้อะไรก็ได้อะมั้งเนี่ยถ้าขึ้นอย่างนี้ปกติมันต้องบอกอาหารมันเลยดิเป็นเนื้อ mutton ไปแล้วกัน ลองดูได้ไหมเนื้อ mutton อ่าเรียบร้อยครับแค่มาให้แท้งอย่างเดียวโอเค ดูค่าพลังก่อนเลือดเป็นหมื่นได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวเนื้อ มาแบ่งไปแล้วกัน ฟาร์มจากโดโด้ก็ได้วะไอเต่าไอเต่าขึ้นมาเดินเล่นไหมวะเนี่ย ไปผมวิ่งไป เดี๋ยวเราเติม speed มันก็ได้ speed ขึ้นเยอะอยู่สักพันหนึ่งแล้วกันเฮ้ยพันหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ damage อีกแป๊บเอาเลือดไปก่อน เลือดไว้แทงก่อน อ่าสี่หมื่นทีนี้ลอง โอเคผ่าน ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวติดต้นไม้นี้อ่าฟาร์มแท้ได้ด้วยอุ้ยจรวด วิ่งจรวดวิ่งจรวดอ้าวเดี๋ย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 ว ทำไมเราฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้ถ้าเป็นตัว official จะฟาร์มเบอร์รี่ได้นะเฮ้ยโอ้ยอุ้ยโทษทีโทษทีพี่ ไปโดนสามเขา ตัวนี้จะเอาด้วยเปล่าตัวนี้ได้จะเป็น primal ป่ะวะ เดี๋ยวนะไม่ใช่นี่หว่าตัวธรรมดาตัวนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันกระโดดได้แล้วก็เก็บหินได้โดยการใช้ right click อ๋อมี skill พิเศษ ของพระนาเซียจะมี skill พิเศษเยอะอยู่ ทีนี้มาเลย จัดไป ขอให้ไม่มีท่าที่เรียกอุกกาบาตเถอะว่าเอ้ยเรียกแล้วเรียกว่าวะมาแล้วมึงเร็ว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 ลบแรงแรงมากดูโดนไปสองทีเกือบเดี้ยง โอเค ได้ตัวนี้แหละราทารอสเอาอยู่เพราะว่ามีทั้งพลังอุกกาบาต ทั้งเออมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยโอ้โห เอาเดเอาเดขึ้นเท่าไหร่แล้วค่าสลบน่าจะเกือบสลบบ้างจัดไป อีกประมาณสัก สามสี่ดอกได้นะครับผมน่าจะอยู่ใหม่แล้วใหม่แล้วยกอีกแล้วยกล้ออีกแล้วลบอือหือแล้วแม่งเรียกได้รัวๆเฮ้ยสลบแล้วนี่หว่า อ่ารอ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 อุกกาบาตก่อนแสดงว่าถูกต้องแล้วตัวนี้แหละที่เรียกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่งโอ้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหยาวเลย รอบนี้แม่งโคตรยาวอ่าเรียบร้อยครับน่าจะกินเบอร์รี่ปกตินี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดขอดูอีกทีหนึ่ง โอเคใช้ไอ้นี่ก็ได้ล็อกกะล็อตหรือว่าจะเป็นกิบเบิลก็ได้ ล็อกกะล็อตจริงๆรู้สึกว่าเราปลูกไว้เยอะอยู่นี่หว่าเราเอามาไหม ไม่ได้เอามาว่ะเอา warp ก่อนแล้วกัน warp ไปเอา อ่ามาแล้วนะครับตอนนี้สไปโนก็ยังยิงหนามเล่นกันอยู่ด้านนู้นเลย เดี๋ยวนะตรงนี้หินอะไรพวกนี้เราต้องเคลียร์ด้วยว่ะไม่งั้นมันจะมาค่อนข้างลำบากเดี๋ยวมาขึ้นได้ไงวะเนี่ย foundation ก็มีไอ้บ้าเอ้ยมาขึ้นเฉยเลย เอ่อเดี๋ยวเอานิดเดียวพอพอไม่งั้นเดี๋ยวมาอยู่ที่ตัวมันจะเล่าง่ายโอเค ไปกลับด้วย last location เออลืมไปเลยว่า narcotic ในนี้ก็น่าจะมีเยอะอยู่แต่ไม่ต้องแล้ว ถ้าได้ม้าตัวนี้คือผ่านแล้วเพราะบินได้ด้วยนะครับผมกลับมาแล้วได้เวลากินอาหาร โอ้ยตื่นไวนี่หว่าอ่ะใส่เลยครับใส่เลย อันสอดไว้เริ่มกินแล้วครับตอนนี้ โอเคดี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  เรียบร้อยครับผมเอาอยู่อ่าทีนี้ส่งตัวที่ไม่ได้ใช้กลับบ้านก่อนแล้วกันเพราะไม่งั้นนี่เดี๋ยวจะหลง ส่งไปกลับไปที่บ้าน กลับไปก่อน ผมขี่ม้าไปแล้วกันม้านี่โหดมากเดี๋ยวลองท่าก่อนคลิกขวาเป็นท่าจับสัตว์เรียกอุกกาบาตน่าจะกด C อ่ะกด C ครับปล่อยอุกกาบาตลงมาครับเอ้ยนั่นแหละสุดยอดแล้วก็ถ้าอุกกาบาตนี่คือมันจะฟาร์มได้ด้วย แล้วตัวเราก็ฟาร์มแบบเบอร์รี่ได้ดีมากสุดๆอ่ะส่งมังกรสีแดงนี่กลับไป เดี๋ยวไปจับราทารอสเออจริงๆเรา warp ไปพร้อมกันเลยนี่หว่าลืมไปเลยว่าเราต้องไปพร้อมกันเพราะผมจะไปจับราทารอสอ่ะกลับบ้าน ทีนี้ damage ต้องเยอะๆหน่อย แล้วก็เลือดเลือดนี่อาจจะต้องเพิ่มเยอะนิดนึง เติมเลือดไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เอาอยู่เปล่าไม่รู้ speed สักสี่ร้อย อ่าแล้วก็ stamina เยอะๆหน่อย เลือดไปอ่าเลือดไปอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะครับโดยประมาณ ลองประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้จริงๆบ้านเราน่าจะลง dummy ไปอีกสักจุดหนึ่งไปกันแล้วกัน ลองดูเตะกลางอากาศได้ไหมเสียดายเตะกลางอากาศไม่ได้ครับผม ทีนี้ลงมุมนี้หรือเปล่านี่นี่นี่เห็นรูแล้ว มาแล้วว่าไงพวกพวก ไม่รู้ว่าเตะทีนึงได้เท่าไหร่นะค่าสลบตั้งสองล้าน ลองครับลอง มาไหมยังไม่มา แต่ผมใช้อุกกาบาตไม่ได้นะอุกกาบาตทีเดียวเออราทารอสตัวนี้อาจจะตายเลยก็ได้มันไม่ใช่ราทารอสปกติมันเป็น Greater Ratharos ไง เดี๋ยวไม่ลงว่ะมันไม่ยอมลงมาต้องล่อต้องล่อ ล่อก่อนล่อก่อนหรือมันเป็นมิตรวะ ตีไปก่อนแล้วกันอุ้ยตีไม่กระดิกเลย เลือดไม่กระดิกเลยทุกคนดูดิโอ้โห มามามาเตะโดนเปล่าวะ ทีละหมื่นโอเคหมื่นสี่ทีละหมื่นสี่โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โดนยากโดนยากเออทีละหมื่นสี่ก็นานอยู่นะเนี่ย โอ้โหน่าจะนานน่าดูอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องไปเวลก่อนป่ะมันลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยมันกัดไอ้นี่ทีเดียวตายเลย Defense Unit เอ้ยไม่ใช่ดิ Enforcer อ่ะเฮ้ยพอมันกัดไปแล้วมันเออเลยว่ะเอ้าอย่างนี้เตะฟรี เตะฟรีครับเตะฟรี ได้อยู่ค่อยๆต่อเรื่อยๆครับ น่าจะบั๊กนะครับผม <laughs> ไปตี Enforcer แล้วก็เลยเผลอบั๊กเลยกูเตะฟรียาวๆเลย อุ้ยแต่สองล้านก็นานอยู่เนี่ย เสียดายเพิ่มเวลไปได้ถ้าเติม damage ได้อีกก็น่าจะแรงกว่านี้อีก อ่าแต่พอเตะบ่อยๆเลือดเริ่มลงอยู่เหมือนกันว่ะทุกคน เอาไปเอาไปเอาไปหรือว่าเราจะเวลในการปล่อยอุกกาบาตดีวะอ่ะลองปล่อยอุกกาบาตดูมันจะตายเปล่าวะกูเล่นพี่เลนอีกแล้ว อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่อ่านี่ไงได้เวลแล้วเออมันจะได้เพิ่ม damage ได้ แม่ง damage ขึ้นน้อยมาก แต่เกือบล้านแล้วอะเกือบล้านแล้วได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆเตะค่อยๆตอดไป ถ้าเตะกระโหลกมันน่าจะโอเคเดี๋ยวหัวมันอยู่ไหนวะหัวมันอยู่ตรงนู้นน่ะมันเตะหัวไม่ถึงอยู่แล้วหัวมันสูงไง อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเตะมันเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวใกล้ตายเนี่ยมันจะเปลี่ยนฟอร์มเป็นแบบโกรธมากขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ก็อัดไปก่อนอัดไปอัดไปอัดไปเฮ้ยบินแล้วนั่นไงกูว่าแล้วทุกคนบอกแล้วบางทีมีฟอร์ม นี่นี่เดี๋ยวเวลพาราซอเวลพาราซอเออได้เวลเพิ่มหนีครับ ไม่พอใกล้ตายแล้วบินหนีว่ะ เดี๋ยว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 งั้นปล่อยอุกกาบาตแถวนี้ก่อน ค่าฟาร์มเวลก่อนจะได้ ไอ้นี่ได้ เออ up damage ได้อีกยิ่ง damage เพิ่มก็จะยิ่งทำค่าระลบได้เพิ่มล้านสองในตอนนี้ มามามาทำอยู่ที่พื้นมันไม่โหดแต่ถ้ามันอยู่ข้างบนมันโหดมากเมื่อกี้ จากที่มันตี Enforcer ทีเดียวนี่แสดงว่าแรงอยู่ เตะเรียบร้อยเอา นั่นไงกูว่าแล้วไงแล้วโอ้โห ซวยเลยทุกคน รู้สึกว่า มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ตัวของมันเนี่ย มันจะโจมตีแล้วก็โดนคนขี่ได้นะครับ เพียงแค่การพ่นไฟว่ะ เหลืออีกนิดเดียวเองอะทำไงดีวะ เกาะกันไฟมีไหมเนี่ยเกาะกันไฟไม่มีด้วย ต้องเอาต้องเอาตัวไปส่งเดี๋ยวนะต้องเป็นเรียกีน่าบินไวกว่า แล้วก็ไปเก็บของขี่ม้าต่อเดี๋ยวป่านนี้น่าจะหายโกรธแล้วแหละ โอเคตัวละครผมก็เลือดน้อยผมยังไม่ได้ปรับเลือดคูณเลยนะจริงๆแล้วเติมหมดพักนาเซียควรจะคูณเลือดไปนิดนึง งั้นเลือดจะโดนตีทีเดียวตายหมดทุกตัว เอาละตอนนี้มันน่าจะสงบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลงเตียงนี้เลยแล้วกัน เรียกม้ามาตรงนี้ได้ไหม ม้ามาม้ามา ม้าอยู่ไหนอะอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเอาบินติดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมันออกไม่ได้อะ ไปตรงอื่นได้ไหม ไม่ได้เลยเอามาแล้วมาแล้วได้แล้วออกได้แล้วโอเคจัดไป ขอขี่ได้ก็พอ เฮ้ยระวังนะระวัง ระวังระวัง ไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดต่อ เตะต่อเตะต่อเร็วเฮ้ยเตะไม่ได้เดี๋ยวบินอยู่ลืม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  เอามาเอามาเอามาพยายามอย่าอยู่ด้านหน้าว่ะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะมีผลอะไรตอนนี้ คือประเด็นคือผมไม่รู้แล้วว่าค่าระหลบมันเท่าไหร่เตะเอาไปเดาๆแล้วกันเดาๆเดาๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนเปล่าไม่โดนโชคดีไม่โดนโอ้ยเสียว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้งท่าพ่นไฟเมื่อไหร่คือหลบทันทีเฮ้ยเฮ้ยเจอจุดบั๊กเจอจุดบั๊กเจอจุดบั๊กของฟรี ของฟรีของฟรี เอาเลยเอาเลย เฮ้ยล่วงดิวะล่วงดิวะแม่งอึด โอ้ได้ไซส์ใหญ่มากเลยนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเล็กกว่านี้ว่ะ โคตรใหญ่โคตรใหญ่ เดี๋ยวของมันอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปเก็บเลยไม่รู้ว่าเอ้ยเรียบร้อยล่วงอ่า แอนิเมชันการหลับมาแล้วครับตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน จับยากจับเย็นโอ้โหค่าระหลบจัดจัด นี่แหละนี่ช่วงนี้น่าจะใส่ได้เอาติดอีกแล้วว่ะเดี๋ยวโดดเลยโดดลงกลางลำตัว ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมนี่แหละโอ้ยกว่าจะเจอจุดใส่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเนื้อมาต้อนอยู่ตรงนี้เติมเข้าไปกินแล้วครับกินแล้วกินแล้วขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นไปแปดสิบอ่ะพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะได้พอดีนะไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคทุกคนตอนนี้เราได้ Greater Ratharos มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องทำการ warp ชุดนี้กลับไปก่อนแล้วกัน
Almost instantly
เฮ้ยน่าจะกลับได้หมดมั้งอ่ะกลับไปก่อนพร้อมกันเลยเฮ้ยแต่มันจะทำให้ที่บ้านแบบมีปัญหาหรือเปล่าอ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าลองดูแล้วกัน อ่า warp มาแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่มาก
If its presence alone isn't enough
โคตร โคตร ใหญ่โคตรโคตรใหญ่โคตรโคตร
it has the ability to dive
อ่า ทำไมเช้านี้มีบอกวะเนี่ย
with such force that it
เดี๋ยวเราขี่ราทารอสเลยน่าจะขี่ได้เลย
fortunate enough
ต้องขี่มันออกมาก่อน
or carry its momentum
เมื่อกี้ผมไปได้ไอ้ achievement ของไอ้กิฟฟินมามันก็เลยมีคนพูดอยู่นะ
Idea of such a beast
รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะมีการพูดด้วย อ่าลองดิ
highly independent nature
โอ้ยใหญ่เท่าบ้านนี่เลยเหรอเนี่ย
interest
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดไซส์หน่อยวัดไซส์หน่อยอ่าลองดูโหใหญ่จริง
strength.
Make the griffin challenge to domesticate.
ยักษ์เลยครับตอนนี้ อือหืออันนี้คือสีปกติ ที่เราไม่ได้เปิดแกมมานะจะประมาณนี้
There have been logs to attempt
ตัวเบิ่มเพิ่มเลยเดี๋ยวเอาแกมมาก่อนเพราะว่าวันนี้ท้องฟ้ามัน
Once
ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่
atop a griffin
ลองท่ากันเลยครับคลิกขวา
dashing
คลิกขวา fireball
is a
น่าจะแรงอยู่กด C กด C คำรามนะครับ เสียงเพราะอยู่ control control ไม่มีว่ะตัวนี้ Q R ไม่มีที่พื้นมีแค่นี้ เดี๋ยวต้องลองกัดก่อน damage เท่าไหร่รู้สึกว่า dummy น่าจะอยู่ตรงนี้ ล่อนมาล่อนมาการล่อนก็เหมือนกับในมอนฮันเลยนะเป๊ะๆทีนี้ลอง damage สองหมื่นครับเดิมๆเลยนะเดิมๆโอ้โหโคตรแรง ไฟ test ได้เปล่าไฟ เดี๋ยวนะเหมือนจะน่าจะ test ไม่ได้เพราะว่า damage มันขึ้น สองหมื่นกัน ลองดูดิอ๋อไม่ใช่มันไม่ขึ้นด้วยซ้ำไป มันโดนตัวเองเราต้องถอยมาอีกอีกทีนึง อ่ะไม่ได้ครับผมคิดว่าน่าจะ test ไม่ได้มากกว่า ทีนี้เวลาอยู่บนฟากฟ้าถ้ามีอะไรบ้างอะ ลองดูเวลาบินบนฟากฟ้าดิโอ้โหโคตรใหญ่ว่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก คลิกขวาบนฟ้า fireball เหมือนเดิม เล็งได้ไหม เหมือนจะเล็งน่าจะยากอยู่เดี๋ยวลองอีกที ไปด้านนู้นไหมไปอยู่ทำลายหินได้นะครับผม แล้วก็ไม่มี crosshair มาให้ cooldown พอสมควร ทีนี้ลองเติมเลือด ดูดิว่าเลือดจะขึ้นไปได้เยอะไหมอุ้ยเลือดเยอะมากมาก ได้ถึงหลักสิบล้านในตัวเนี้ย อ่ะเอาไปสักสิบสองล้านที่เหลือ น้ำหนักไป stamina มาแม่งเยอะอยู่แล้วก็คือเหลือๆเลยอะกด C ข้างบน กด C คำรามกลางเวหาได้นะครับ อ่ากด X กด X ไม่มีอาจจะท่าน้อยหน่อยแสดงว่า โอเคท่ามีแค่นี้แหละ อ่าไปลุยเลย เดี๋ยวลองดู damage แรงขนาดไหนต้องลองพ่นใส่หน้าพาราซอ ได้ไหมถ้าเราพ่นใกล้เกินมันจะจมลงไปในพื้นดินครับ ต้องมีระยะห่างด้วยไม่ได้เลยเหรอ งั้นแสดงว่าต้องยิงจากที่สูงอย่างเดียวใช่ไหม โอเคพลังไฟคือต้องยิงจากที่สูงแต่เชื่อว่า damage ไม่น่าจะแรงมากอ่ะ กินซากกินซาก อ่าเนี่ยเออ damage น่าจะแรงจริงว่ะ อ่ะลุยไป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 เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องหาหนอนยักษ์ก่อนนะครับผมพักฟื้นจนรีเลือดเต็มแล้ว เดี๋ยวหาหนอนยักษ์เพื่อลองพลังดูว่าความโหดมันประมาณไหนได้น่าจะปิดแกมมาได้แล้วมั้งอ่าโอเคเนี่ยเขตเนี้ยส่วนใหญ่วันก่อนมีหนอนยักษ์เกิดเยอะ มีเปล่าวันนี้ หรือมันจะมาเฉพาะเวลาเราอยู่ที่พื้น วันนี้ดันมาหายนะมึง น่าจะหายจริงอะวะ จัดพลังไฟเดี๋ยวพลังไฟแม่ง มันพ่นที่ทะเลทรายไม่ได้เหรอ เออสังเกตหลายทีแล้ว คือพ่นแล้วมันไม่โดนนะ เออปกติแล้วมันต้องยิงลงพื้นได้เลยถ้าจำไม่ผิดอะ หนอนยักษ์หนอนยักษ์เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นควันแวบๆไม่ได้ไม่มี วันนี้หนอนยักษ์ดันมาหาอีกเว้ย ไม่ได้ลองพลัง damage ไฟเลยเออ ไม่มีใครตายเลยตรงนี้เฮ้ยอุ้ยอุ้ยตะกแตนตะกแตนพุ่งบวก โอ้โหเก๋าเกิน ตะกแตนมันโคตรเก๋า เดี๋ยวดูดิจะมีไหม ด้านนี้ก็ไม่น่ามีแสดงว่าวันนี้น่าจะหาหนอนไม่ได้แล้วล่ะ ลองไฟดูดิไม่โดนไฟแม่งเล็งโคตรยากเลยอาจจะต้องอยู่ประมาณเท้าช่วงนี้แล้วก็ ลองปล่อยอ่าเนี่ยโดนอยู่แต่มันไม่ตายไง มันไม่ได้แรงขนาดนั้นไฟอ่ะนี่ไม่ได้จริงด้วย แต่เมื่อกี้ตอนที่มันอัดเราอ่ะมันเหมือนเป็นพลังไฟปกติที่ไม่ใช่ fireball เว้ยทุกคนนี่ไงเจอหนอนยักษ์แล้วรออยู่เลยจัดไฟใส่หน้าเข้าเบาตรวจเลือดแป๊บหนึ่งโอ้โหแค่สิวๆทำไมค่าเราหลบขึ้น หนึ่งพัน วะเนี่ย พลังไฟไม่เข้าแต่พลังกาดส่งลอยครับพลังกัดนี่คือแรงแน่นอน หนักแน่นครับน่าจะกัดแรงที่สุดในบ้านแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้ที่เราเติม damage ไปมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะพลังกัด อยากจะรู้จริงต้องลง dummy อย่างนี้ลองแล้วบ้างขี้เกียจวิ่งกลับไป craft ได้เปล่าอ่ะ craft ได้พอดีลงลองเลย Greater Ratharos ลอง damage แสนสองน่าจะไม่เท่าไหร่ อ่ะ คงจะต้องเน้นเป็นสายแท้งไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Greater Ratharos จาก mod Monster Hunter นะครับไซส์ใหญ่โตมโหฬารทำมาค่อนข้างที่จะโอเคสมบูรณ์กัด วง area กว้างด้วยนะเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยว part นี้เราจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ